สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ mameaw นะคะ ที่ราชพฤกษ์พีคาเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาไปดูกระบะซิ่งนะคะ Isuzu D-Max 1.9 Space Cab Highlander ค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ ที่เป็นสียอดฮิตนะคะ สีพิเศษที่หลายๆ คนตามหานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งต่างๆ มากมายนะคะ อยากให้เข้าไปดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9 Blue Power Highlander Space Cab ค่ะ เป็นตัวยกสูงนะคะ แล้วก็เอามาโหลดแต่งซิ่งนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ให้แสงสว่าง จากหลอดไฟ LED มาพร้อมกับไฟ daytime ซึ่งเป็นหลอด LED เช่นเดียวกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นแม็กเวลนะคะ ขอบ 18 นิ้วค่ะ มีชุดแต่งตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างค่ะ กระจกนะคะจะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ในรุ่นนี้ เป็น กรอบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วย แล้วก็มือจับประตูจะเป็นโครเมียมค่ะ มุมมองจากทางด้านหลังนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะจัดแต่งทรงมาสวยงามแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟแบบ LED ค่ะ แล้วก็ โลโก้ Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็โลโก้ ZDDI ก็อยู่ครบนะคะ สวยงามค่ะ ตัวถังสวยนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็เลขไมล์เป็นไมล์แท้แน่นอนรับประกันค่ะ ด้านบนหลังคานะคะจะเห็นได้ว่านะคะเสาอากาศในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่หลังคามาให้ด้วยค่ะ ภายในค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ เบาะก็เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะอันนี้พิเศษเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะจะเป็นแบบจอสัมผัสค่ะ เชื่อมต่อระบบบลูทูธนะคะ ผ่าน Apple CarPlay หรือว่า Android ได้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ จะเป็นแบบ MID ค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะมี Multi Function ให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับเสียงวิทยุหรือว่าเครื่องเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะ หรือว่ารับสายวางสายนะคะ ก็จะอยู่บนพวงมาลัยเลย แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะ ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัย คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ สำหรับเจ้าตัว Isuzu คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ค่ะ 1.9 Blue Power ZDI นะคะ เป็นชุด Direct Injection แล้วก็มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผัน ในส่วนของคันนี้นะคะ พิเศษก็คือมีชุดย้ายอินเตอร์มาให้ด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้พร้อมซิ่งเลยค่ะ ชุดโหลดของเขานะคะจะเป็นแบบ strut ปรับเกลียวค่ะ ปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมี ABS นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาก็มี มีระบบช่วยเสริมแรงเบรกและกระจายแรงเบรกนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะเข้าโค้ง แล้วก็ยังมีระบบ ป้องกันการล้อหมุนฟรีขณะออกตัวด้วยค่ะ จบไปพอสังเขปแล้วนะคะ กับรถรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของภายนอกภายในนะคะ เครื่องยนต์หรือแม้กระทั่งระบบความปลอดภัยนะคะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ในไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะแล้วก็หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ที่ราชพฤกษ์พีคาค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ รถสวยรถมือสองราชพฤกษ์มีพีคาค่ะ วันนี้ mameaw ไปแล้วฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย